ท่านผู้ชมครับหงส์แดงลิเวอร์พูลยังคงกางปีกเป็นผู้พันฝูงอยู่อย่างต่อเนื่อง แล้วทิ้งแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกไปเป็น 8 คะแนนครับ เมื่อพวกเขาบุกไปเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันสุดมันจริงๆ 3-2 ที่เซนต์แมรี่ ไปติดตามกันเลยไฮไลท์มันมากเลยพี่ทิศเอ้ย บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น ซูซูกิ Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 พฤศจิกายนศกนี้ ท่านผู้ชมครับ Online Station และบีแหลมสิงห์ทีวีครับนำทุกท่านมาติดตามชมไฮไลท์ของการแข่งขันพรีเมียร์ลีกครับ คู่ระหว่างลิเวอร์พูลครับไปเยือนเซาธ์แฮมป์ตันลิเวอร์พูลได้กดลูกนี้ครับมันเบาไปหน่อยคอนอร์แบดลีย์ นี่แหละครับเติมขึ้นมาเล่น วันนี้ลงแทนอเล็กซานเดอร์โนและบอลจากแนวลึกไม่มีเลยนะครับ เขาต้องลุยขึ้นมาเพราะว่าลูกจ่ายบอลต่างๆไม่มีแล้วตัดกลับมาซัดเข้าไปเลยครับลิเวอร์พูลนำก่อนโดยโดมินิกโซโบสไล นี่ก็โซโบเนี่ยไม่ได้ยิงมาเลยนะครับ ตั้งแต่เขายิงเชลซี เมื่อวันที่ 31 มกราคมในพรีเมียร์ลีกครับ เป็นประตูที่ 2 ในซีซั่นนี้ของโซโบสไล เจ้าชายจากฮังการีนะครับ
นี่มาร่วมกันฉลองประตูเลยครับเพราะว่าสโบสไลนี่ก็
มาอยู่ลิเวอร์พูลนี่เล่นในตำแหน่งลูกหาบครับ
ต้องบอกว่า
ประตูแรกที่เขายิงได้เนี่ยยิงมิลานนะครับในศึก
กระหายมานานนะครับ แต่ทีมชาตินี่เพิ่งยิงได้นะก็จริง
แชมเปี้ยนส์ลีกแล้วดูนะครับลูกนี้มันเหมือนไม่มีอะไร
ถือว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
พอไหลออกมา แล้วดู เตะไม่ดีครับ โอ้โห
ออกบอลไปแล้ว
ฟินดาวเสร็จเลยครับ
จ่ายลูกนี้ของสโบส
จะ building up นี่ดูนะครับ
ไล
แมคคาที่ให้มาแล้วพยายามที่จะเอาตัวรอด
เฟอร์นันเดสโดนไล่มาแล้วไปคืนลูกนี้
แล้ว ที่มี100กว่าไร่ครับ
ฉีกออกข้าง
ไปหาโซโบสไล 1-0 ครับลิเวอร์พูลนำโอ้โห
กลับมาเข้าเท้าของสโบสไลเลย
เนี่ยโดนเคอร์ติสโจนเข้าไป press ครับ แล้ว
วางเท้ายิงดีมากด้วยนะครับ
พอดีเด้อ แต่ว่าลูกนี้ลิเวอร์พูลมาเสียง่ายไปหน่อยครับเฟอร์จิล ฟานไดโดนตะปบแล้ว ดูลากขึ้นมานาทีที่ 40 โอ้โห ลูกนี้ฟาวง่ายไปนิดหนึ่งครับ
แล้ว
ลูกนี้ไทเลอร์ดิบลิงนั้นลากขึ้นมาแล้วสุดท้าย ฟาวเนี่ยลูกนี้ถือว่าลูกโทษนะครับ เพราะว่าเท้าของโรเบอร์สันเนี่ย
ขาของ
มันอยู่บนเส้นแล้วครับ ก็ผู้ตัดสินให้เป็นจุดโทษ
อยู่ทางขวาลูกนี้
ซัดจังหวะแรกติดซ้ำอีกทีเข้าไปครับโดยไอ้แขนแข็งแรง
ติดเซฟตาม ซ้ำได้ครับ ตีเสมอได้ครับทางเซาแธมป์ตัน
อาร์มสตรอง
โอ้โหสาเซฟได้ครับแต่บอลเด้งกลับมาหาอาร์มสตรองอยู่ดีครับพอมันเด้งกลับมานี่คนอื่น
วันนี้ก็ฮึดเหลือเกิน ว่าเดินมาเนี่ยดูแขนตัวเองนะครับว่ามันแข็งแรงจริงหรือเปล่าครับสำหรับลันอาร์มสตรองซัดติดเซฟของคิลเลอร์ก่อน
วิ่งเข้ามาช่วยไม่ทันเลยครับ มันเด้งหยุดอยู่แถวหน้ากรอบ6หลาแล้วอาร์มสตรองตามมาทันแปรซ้าย
แล้วดาบ 2 นี่ติดอีกนิดนึงด้วยนะครับแต่ว่าตรงตะข่าย
พยายามบล็อก เพื่อนนำทาง
1-1 แล้วดูครึ่งหลังลิเวอร์พูลเนี่ยขึ้นไปบุกอยู่
เป็นสโมสร
ไอ้ดูคลิปนี้นี่
ซ้ายมา
อันตรายจริงๆครับเปิดข้ามมาแล้วดู
หาทางอาร์ม เกี่ยว
อาร์มสตรองม้วนม้วนแล้วจ่ายไปเฟอร์นันเดส
ตัวขวา มาให้ บูสเตอร์
2-1 ไปเลย เซาท์แฮมป์ตันพลิกนำครับ
โอ้โห counter attack ของซาตันทำงานครับ
โอ้โหพลิกล็อกจริงๆลุงลังเลยครับลิเวอร์พูลนี่ดูครับจับจังหวะที่แรกนั้นมันไม่ดีแล้วครับลูกมันแคลตมาครับแล้วก็ซัดเข้าไป
ตายไปเลยนะครับสำหรับ
ฝนตกมาด้วยครับครึ่งหลัง
ยิงทะลุบล็อกของแบรดลีย์มาครับเลยเสียโอกาส
เปิดอ้อมแขน แล้วหลังจากนั้นดูจังหวะนี้ครับของไรอันกาเวนแบช เปิดมาซาร่าวิ่งเอ้าแม็กคาที่ครับออกมาคาที่เลยครับโอ้ยออกมามั่วแล้วเกินครับผิดตำแหน่งแล้วซาร่าครับจิ้มเข้าไป เป็นประตูที่ 99 นะครับในการยิงนอกบ้านให้กับลิเวอร์พูล
ไม่มีอารอนแรม
โอ้ซาร่า
ผลกระทบกับ
ดูเดี๋ยวเพื่อนงงไปหมดครับแม็กคาที่บอกอัวก็งงครับดูกาเวนแบชได้บอล แล้วเล่นกับซาร่าตรงนั้นแหละครับ2คน แล้วดูแม็กคาที่ผิดมุมผิดเหลี่ยมไปหมดครับตีเสมอเลยครับ 2-2 เท่านั้นยังไม่พอครับ
ตัวขยับทางซ้าย
ซาร่าเปิด
มีมา
แล้วลูกนี้ครับโอ้โหไปกลางแขนครับสุกาวระเสียลูกโทษไปเลย
จังหวะของทาง
ดูอีกทีครับคือวู
แล้ว เด้ง
โอ้โหเต็ม
โดนตัวในจังหวะแรกครับ
แม่ถ้านกเรียนเหินหาวครับดูครับเหินไม่เท่าไหร่
ไหลเลยโดยที่เขา
หาวเข้าไปด้วยครับเรียบร้อยสิ
จากลำตัวมาแบบนี้ครับ
แล้วก็เป็นลูกจุดโทษครับซาร่าซัดลูกนี้ตุงตะข่าย เป็นประตูชัยกับลิเวอร์พูลและนี่คือประตูที่100ครับในการเล่นเกมเยือนให้กับหงส์แดงนับตั้งแต่ย้ายมาจาก IS Roma ครับ ขึ้นไปเป็นอันดับที่3ตลอดกาลของสโมสรต่อจาก2ตำนานนั่นก็คือเอียนรัชครับ161ประตูแล้วก็โรเจอร์ฮันต์ครับ112ประตูและเป็นสกอร์ที่10ของโมซาลาห์ด้วยครับในฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลชนะ3-2ท่านผู้ชมแล้วนำแมนซิตี้แชมป์เก่านะรองจ่าฝูงนะฮะ8คะแนนหลังจากผ่านไป12เกมแล้วเดี๋ยวนัดหน้าเจอกัน
ปัดไม่ถึงนะครับแม้กระ
อาร์เนอร์ สล็อตครับได้ให้สัมภาษณ์ว่า
มุมดีด้วย
เป็นภาษาท้องถิ่นนะฮะเขาก็บอกว่าในครึ่งเวลาหลังเนี่ยผมเห็นในความเข้มข้นเหลือเกิน ที่มากกว่าในครึ่งแรก ให้ <laughs> นี่มันเสียงเจอร์เกนคล็อปเนี่ยนะฮะแกก็บอกว่าเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยทำให้หลายทีมต้องเจอกับงานยากจริงๆครับ รวมไปถึงสโมสรชั้นนำต่างๆที่ต้องเจอกับพวกเขา
โซบสไล
พวกเขาทำให้มันยากจริงๆ
แบรดลีย์นะครับ
แม้ว่าในความเห็นของผมแล้วเนี่ยเราจะครองเกมได้อย่างสมบูรณ์แบบมากกว่าก็ตามครับไอการที่เราเนี่ยไม่เร่งรีบพอในการเข้ากรอบเขตโทษในครึ่งแรก มันทำให้เรายากลำบากขึ้นเรื่อยๆ
หน่อยแล้วครับในการ
ก่อนที่เราจะเร่งขึ้นมาในครึ่งหลังครับผมนะฮะ
มานะครับและได้โมซาลาห์เป็นฮีโร่ครับทำ
นี่ก็เป็นภาษาท้องถิ่นของชลอตครับ
2 ประตูหลังนะครับ แซงกลับมาเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันได้
ทีนี้เขาก็กล่าวต่อครับบอกว่า
เซนต์แมรี่ 3-2
ฟอร์มการเล่นโดยรวมก็คือข้อดีที่เรากลับมาได้นะครับ
ให้ ช่วงล่าง
แต่ก็มีอยู่แค่2ครั้งเท่านั้นที่ปล่อยให้พวกเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยเข้าถึงกรอบเขตโทษ 18 หลาของเราโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราครองเกมได้นะครับแต่เพราะสกอร์มัน
หัวตารางครับ จาก 5 คะแนนเป็น 8 แต้มแล้วนะครับหลังจากผ่าน 12 เกมครับเตรียมที่จะ เล่นนัดสำคัญกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในสัปดาห์หน้าส่วนเซาท์แฮมป์ตันวันนี้ดีไม่พอครับ
สูสีแบบนี้เนี่ย มันก็เลยมองเหมือนกับว่าเป็นเกมที่ยากลำบากแต่ลิเวอร์พูลนั้นสมควรชนะอยู่แล้วนะครับ
เป็นนัดที่ 10 ของซีซั่นนะครับต้องรั้งท้ายด้วย การมีแค่4 คะแนน
เขาก็บอกว่า การเผชิญหน้ากับเรอัลมาดริดกับแมนซิตี้ในสัปดาห์ที่จะถึงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับสล็อตบอกว่าทั้ง2ทีมเนี่ยครองโลกฟุตบอลในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาดังนั้นมันคือ2เกมใหญ่และนั่นคือเหตุผลครับว่าทำไมวันนี้เราต้องชนะในการเจอกับเซาธ์แฮมป์ตันและนั่นคือสิ่งที่ผมมีความสุขมากที่สุดเลยครับผมนะครับก็นี่คือไฮไลท์การแข่งขันและบทสัมภาษณ์ของอาร์เน สล็อตหลังเกมครับลิเวอร์พูลชนะเซาธ์แฮมป์ตัน 3-2 ประดับยศเป็นผู้พันฝูงต่อไป หนาวต่อไปอีกสัปดาห์ ด้วยความปรารถนาดีวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์บุญไปสีแห้งอ่าน สวัสดีจ้าพี่ทิศจ๋า ไปดูบอลอังกฤษทั้งทีต้องไปกับของแท้เท่านั้นบีแหลมสิงห์ภูมิใจเสนอตะลุยบอลอังกฤษปีที่ 11 กับดาร์บี้แมตช์แห่งเมอร์ซีไซด์ครั้งสุดท้ายที่อยู่ใกล้กันเกมแห่งตำนานจิกโกกิโลเดียวลิเวอร์พูลพบกับเอเวอร์ตันที่สนาม Anfield และเสริมแพ็กเกจแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ผีแดงยุคใหม่ดวลกับเรือใบสีฟ้าพร้อมตามรอยประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยทำที่ไหนมาเก่าทั้งเดินเท้าเล่าเรื่อง mural tour และสัมผัสนกไลเวอร์เบิร์ดแบบ720 องศา 1-8 เมษายน 2025 8 วัน 5 คืนจุใจกับ 5 เมืองดังสนใจจองด่วนรับจำนวนจำแห่โทรเลย 080-975-3449 หรือแอดไลน์ @BEELAMSING เที่ยวจุใจสนุกสุดอารมณ์กับบีแหลมสิงห์ตามสโลแกนดูแลดุจญาติมิตรแต่คิดตังค์นะจ๊ะ อย่าลืมไปด้วยกันนะพี่ทิศเอ้ย <laughs> ชมสดครบทุกแมตช์ความคมชัดระดับ HD ไม่พลาดทุกการแข่งขันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกซีซั่น 2024 ถึง 2025 ที่ TrueVisions Now สมัครได้แล้ววันนี้สามารถคลิกลิงก์ที่ปักหมุดคอมเมนต์ได้เลย